โอ้ยหัวแตกเฮ้ย
ครับสบายดีพี่น้องสบายดียาม
หัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว
ยามเช้าๆนะพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไทเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเขียวอมทมแล้วพี่น้องเลี้ยวไปตรงไหนตรงหน้าเนาะ หญ้าเขียวอมทมอยู่พี่น้องแสงแดดแจ่มใสพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีสดชื่นนะพี่น้อง เปิดมากะเห็นภาพงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ดวงตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องขึ้นเติบแล้ว หกโมงกว่าแล้วตอนนี้กัน หกโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีครับนะพี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาก็อย่างนี้แหละพี่น้องตื่นมากะ สูดอากาศสดชื่นพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่อยู่ในตัวเมืองเขาตื่นมาเขาก็เฮ็ดงานเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้อยู่บ้านนอกบ้านนาตื่นมาก็ บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เผากล้าพี่น้อง เตรียมลงไร่ลงนาเนาะพี่น้อง กากล้ากำลังเขียวอมทมพี่น้องเอ้ย กล้าของปลาบูพี่น้อง อ่าพี่น้อง เขียวคักเขียวคักพี่น้อง
อีหยังลูก เออ เว้า โหทั้งเว้าทั้งถีบทั้งทำวาย เอ้ย วายวาย อีหยังลูกหึ มึงหามักเบิ่งโทรศัพท์นี่ หืม มึงหามคือห้องดังแต่เช้าแท้มื้อนี้เออบ่ลูกหืม เสียงดังแต่เช้าแท้เด้ เสียงดังแต่เช้าดูเด้ก็ห้องกระตื่นก็อยากนอนอีกล่ะ คนขี้ดื้อนี่ อือผู้เสียงค้าง ว้าย อย่ายันแม่นะเฮ้ย ว้ายว้าย มึงห้ามอยากลูกบ่ลูก หืม เอ้ย คนขี้ลายกูมูว้าย ว้าย ขี้ลายเอ้ยผู้สีหูสีตา เฮาก็ตื่นก็สิอยากนอนอีกแล้วบ่หืม ว้าย คือมาเสียงคือกรีดกราดแท้เด้บาดนี้เด้ เสียงผู้ชายหรือเปล่าไหนเบิ่งดู ดูหน่อยสิ ผู้ชายคือมากรีดกราดเนาะผู้ชายนี่ฮะ เด็กหน่อยผู้ชายกรีดกราดบ่ฮะเฮ้ย เฮ้ย ออกแล้วก็มือนั่น ออกแล้วจ้ามือนั่น เฮ้ย ขี้ดื้อเหลือหาย อีหยังลูกเอ้อ เอ้อ อ่ะไปใช้บัดนี้ไปใช้บัดนี้ไปใช้บัดนี้หืม ใช้บัดนี้ ไปใช้บัดนี้ไปใช้บัดนี้ คือหาวหาวบอกว่าโอ้โอ้โอ้ตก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 ออกจากผ้าห่มไปอยู่สาดนั่นละโชคโชคเอ้ยอืมหัวแตก
นั่นนั่นนั่น
ตึงตึง ตึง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 
หลายหลาย เฮ็ดให้ข่อยแห้งหลาย
ทางอันนั้นยังสั่นอยู่เนี่ยอาจื้อ
เฮ็ดให้ข่อย แห้งเลยนะเจ็บนะครับเนาะ
เจ็บดอก
ข่อยเจ็บได้
อืม
กำลังกำลัง
อืมเจ็บดอกเอ่ะ
กำลังอ๋อพี่น้องเอ้ยกำลังอยากเว้าบ่ทันเว้าดอกกำลังอ๋อซื่อ
อ๋ออ๋อก็มาจากอยากเว้าอ่อนแล้ว
นาน บ่
อืม
กำลังอยากเรียนเว้าไป
อยากเว้าหากเว้าบ่เป็น
กำลังเรียนเว้าพี่น้องก็ได้สี่เดือนกับ
ครึ่ง
สิบกว่ามื้อพี่น้องเอ้ยสี่เดือนครึ่งนั่นแหละอีกรออีกสักสามเดือนก็ไปศัลยกรรมแล้วเนาะโซสามเดือนก่อนศัลยกรรมเนาะป้าลุง
ศัลยกรรมกับโควิดดิ
นั่นแล้ว
ฟังเบิ่งสถานการณ์โควิดโคดา
โควิด โควิดระบาดตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ให้มันเซาก่อน
จึง จึงจึง
เดี๋ยวพาน้องนำโชคไปศัลยกรรมเด้อป้าลุงเด้ออย่าลืม
จึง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  จึงจึง
น้องนำโชคเด้อป้าลุงเด้อ
จึงจึง จึง
เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
บ่ลืมดอกลืมทำไมลืมทำไมนะเชียวเนาะ
ลืมน้องนำโชคเด้เนาะคนขี้ดื้อนี่
ดื้อปานนี้ ขี้ล่ายเนาะอืมแลดอยู่
จุงจุงจุง
ขากะสั่นสั่นคนขาสั่นกะโตยาวเสียงคือมันยิงเขา
กด อ๋อเสียงกระเท
วาย
เสียงมันประเภทผู้ชายมันประเภทหยังเอิ้นประเภทสองบ่เสียงแห่ๆเลย
อะเธยบ่นี่บ่
กระเทยจัก
ชื่อว่าเป็นแล้วนะ
กระเทยน้อยบ่นะลุง
กระเทยน้อยจึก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 
กระเทยคือลุงบ่ลุงกองบ่
อืมว้ายเป็นคือปะกัง
อย่าว่าเสียคอยนะเคยเว้าเป็นซื่อๆเนาะนั่นๆก็อย่าว่านำแม่นะเพิ่นว่านำแม่เพิ่นพี่น้อง
อีหยังลูกเออ ฮะ อีหยัง
คันมื้อบ่ได้มื้อใดบ่เว้านะก็บ่เว้าเบิดมื้อ
ฮะ ฮะมือได้ก็บ่เว้าถามจังได๋เขาก็เซยอยู่
มื้อใด น่าคือลืออยู่มื้อใดก็อยากเว้านะค่อยเว้าค่อยเว้าเองโลดคืนนี้แหล้วนะพี่น้องเว้าเองแล้วเด้นี่
ว่า อยากเว้าหากเว้าก็บ่เป็น
ผมปิดคิงพี่น้องงาวนอน
เฮ้ย โอ้ย
อ้าย
หมดใช่ล่ะไปทางไหนล่ะกัดลูกข่อยนี่ตายรับแน่เนาะลูกเนาะคันเฮ็ดลูกข่อยเจ็บนี่เนาะเฮ้ย
ไปเว้ยไปเวียกเจ้า
เวียกก็จังเวียกดิว่าก็ตื่นนอนก็สิอยากให้เวียกเด้อเวียกข่อยนี่กลางคืนก็อยู่นี่กลางเว้นก็อยู่นี่เวียกใหญ่เวียกโล่งเด้อนี่เนาะ
อีหยังลูกลาคืออมมือแท้
ไปว่าไปจอบกะบ่งามมื้อ หึฝนบ่ตกไปจอบก้าเอาห้ามไปบ่เออ
อืม
อยู่ไสกาอาจารย์
กล้าสิใช้กล้าจันลูก
อยู่บ้านว่าเดี๋ยวเนาะ
ไปบ่ไปจอบกล้าเขาก็หมดกินแล้ว
อ่ะ
บ่
<laughs> เขาว่ากินไปจับก้าเฮ้ย
แต่เขาเลยนะโซ
ไปขอเขาแล้วมียามากิน
เขาหมดกินแล้วได้บาดนี้
อี
แต่เขานะแม่ย่าเนาะ
ยาแล้วเชียวว่าเขาไม่ได้กินข้าวได้พ่อเอ้ยเออ
เออ <laughs> ไปบ่ได้กินข้าวบ่
เขาไม่ได้กินข้าวได้พ่อเอ้ย
มีพอกินคือเก่าแหล้ว
กินแต่นมแม่ข่อยได้พ่อเอ้ยเนอะเออ
เออโอ้ย
โอ้ยอ่ะไปแล้ววันนี้
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วเมื่อยแล้วไปแล้วนานตก้
โอ ยเหนียวโห
ลงสาดบัด ลงสาดแล้วบัด
เหนียวแล้วโหอ้ายเหนียวเหนียว
ปินมาปินมาปินมาชกเป็นให้พ่ออ่าเอ้ยคนกี่ดื้อเด้เฮ้ยคนยังคนยังน้อยแท้แม่นคนอยู่บ่เนี่ย
น้อยได้สี่เดือนใช้ใหญ่ซ้ำซ่างบ่
แม่นคนอยู่บ่เนี่ยคนน้อยๆนี่
คอยสี่เดือนนึงแล้วพอ
กลับมากลับมา
โชคสี่เดือนนึงแล้วพอเอ
กลับ้มาไว้หาพ่อไว้
ย ยังบินมายุ่งบ่เฮ้ย
เบย
มายุ่งเลยตัวบักใหญ่นึง
อ๋อจับได้ผนังนะเฮ้ยตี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 
กินแล้ว ฟาดยุ่งเลือด
ปา ด ยุงกินเลือดเลือดลูกชายพี่น้องเอ้ยแม่เผาอยู่กะ
บ่ได้กิน
บ่
บ่ได้กิน
บ่ บ่มีเลือดบ่
บ่มีเลือดแล้วเลือดติดอยู่จักกินอีหยังมา
กินหยังเถอะ
เออ บ่ได้กินโชคดอกโชคอยู่ในหมู่ไอแล้ว
อ้าวไอ้ระบาดเป็นหยังบัดนี้ปอดบ่
ไอแล้ว อืมไอซื่อๆก็สิบ่ได้
นะพี่น้องปอด
ให้ช่วยไอแน่
เจอกแล้วหาน้ำกินเด้เจอกแล้ว
ช่วยไอแน่
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสบายดีปะลุงเด้อลูกไปแล้วพี่น้องสบายดีลูกชายดื้อขนาดพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเด้อสุขทุกคนใกล้สิหวยออกแล้วก็ให้ให้ให้ปะลุงและพ่อพี่น้องถือรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสบายดีถือรางวัลที่หนึ่งด้วยเนาะ